แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่นะครับคือเจ้ารถไต่ถังนี่โอ้ รถไต่ถังรถไต่ถัง ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ มาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่มีไฟด้วยเห็นไหมตีลังกา แทน นี่มาแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ใส่ถ่านไปแล้วเรียบร้อยฟืด ดู เห็นไหมอุ้ย อย่างแรงเลยครับดู อุ้ย อุ้ยโอ้ ลองมาใส่อันนี้บ้าง ใส่นี้บ้างนะ 1 2 3โอ้โห ปิ้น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  นี่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวลองเอารางมาประกอบกันบ้างนะ เอารางมารวมกัน วิ่งวงกลมรอไปก่อน นี่ดูครับรางอยู่ในนี้ โอ้ย เอาช้างมาวิ่งเป็นเพื่อน เอาวัวมาวิ่งเป็นเพื่อน นี่ช้างน้อยช้างน้อย เอ้ยช้างใหญ่ช้างใหญ่ นี่วัวธานอสขับเฮ้ยธานอสขี่ นะ นี่ดูรถเลยโอ้โหอย่างซิ่งเลยรถเนี่ย นี่ลองมาวิ่งข้างนอกบ้าง อูนโอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับโอ้ยรถชน รถชนธานอสรถชน บ๊ายบาย